สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะในชุดเช้านี้ของช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะเป็นชุดต้องใช้ว่านะเป็นชุดที่หลากหลายนะครับอีกเช่นเคยของเรานะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับเป็นชุดโปรโมชั่นนะโทรหาผมได้เลยพี่นะชุดเช้านะครับนะเน้นย้ำใช้คำว่าโทรนะครับนะโทรจะรวดเร็วกว่านะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะพี่นะผมก็ไม่เช้านะ9 โมงกว่าๆเนี่ย นะครับก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มมาเลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับชุดเช้านี้ของเรานะครับรายการแรก นะครับในช่วงเช้าๆนะครับนะเริ่มต้นด้วยแม่นางกวักเลยดีกว่าพี่นะครับนะนะครับกวักโชคกวักลาภเรียกทรัพย์ในยามเช้านะครับแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่นะครับรอโบราณ นะครับเนี่ยช่อพี่ดูรอยช่อได้เลยเนี่ยช่อก็เพราะเงินบางคารนะครับ300ปู่อิ่มนะ300 บาทนะครับขุดสระ โอ้โหเนื้อแบบนี้พี่จะพลาดหรือดูเนื้อเห็นไหมฟูฟอดเลยฟูฟอดเลยพี่ แล้วไม่จัดยังไงอะขุดสระหลวงปู่เผือกครับพี่ เห็นไหมขุดสระปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว300 บาทโอ้โหขุดสระยัง300นะครับรูปหล่อพ่อเงินต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับน่าจะเป็นพ่อเงินวัดท้ายน้ำเนี่ยพี่ดูดิตั้งจนฝุ่นขึ้นอ่ะนะครับไปได้ในช่วงเช้ามานะตั้งจนฝุ่นขึ้นเนี่ยดูเนี่ยรอยหล่อโบราณแบบเขาเรียกอะไรแบบไม่ต้องปฏิเสธอ่ะ หล่อโบราณชัดเจน300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นกลางชะลูดเนื้อว่าน97นะครับ โอ้โหพระไม่ธรรมดานะดูดิไอ้นี่ดูเนื้อได้เลยเดี๋ยวค้างให้ดูเนื้อเนี่ยเนื้อว่าน97เป็นแบบไหน อ่ะเดี๋ยวค้างให้ดูนะเนื้อว่าน97เป็นแบบไหน จัดไปพี่900 บาทนะครับองค์นี้ของ900พี่นะนำในชุดเช้า900ก็หลวงพ่อองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ไข่น่าจะเป็นรุ่น2นะผมว่าใช่ไหมน่าจะเป็นรุ่น2ไหมแบบเนี้ย ฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้หน้าตาแบบนี้พื้นผิวแบบนี้ด้านหลังก็พี่นี่ดูโลหะเด้ น่าจะเป็นรอยจานแม่รอยตรงนี้ไหนรอยคือเห็นไหมรอยขีดๆอ่ะน่าจะเป็นรอยจานนะ เอา300ปู่ไข่ ปู่ไข่300นะครับปู่ไข่300พ่อทบเลยพี่ นะครับไม่ใช่ไม่สวยนะอันนี้ตอก94นะครับเป็นหน้าฝรั่งครับพี่ พี่ดูภาพหลวงพ่อทบเนี่ย หน้าฝรั่ง นะครับตอก94เนี่ยดูตัวตอกเขาเนี่ยไม่ตัวหล่อครับพี่ตัวตอกเลย94นะพี่เคยเห็นไหมเขาจะมีพิมพ์ประคำอยู่พิมพ์นึงที่เป็นพิมพ์ของที่ตอก94อ่ะ นี่เลยพี่หน้าชุดเดียวกัน เอา300 บาทนะพ่อทบหน้าฝรั่งนะ เอาไปแค่300 บาทพอพี่นะครับราคาแบบแบ่งกันนะครับแล้วก็นี่ ซุ้มระฆัง นะครับนี่ซุ้มระฆังนี่พระแท้นะครับ น้ำเนื้อชินเอาแบบช่วงเช้าแบบแท้ๆเลยดีกว่าแนวเรื่องวินเทจเดิมพี่ไม่ได้แกล้งเก่าอันนี้เก่าจริงแนววินเทจมาเดิมจริงๆนะครับ ได้ดูด้านหลังเลย รอยเทไหมมันจะเป็นรอยคลื่นนะครับรอยเทจะเป็นรอยคลื่นครับพี่ เห็นไหมรอยเทจะเป็นรอยคลื่น เอา300 บาทนะครับเนี่ยครับคือได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติแบบนี้พี่นะครับยังไงพี่ก็คุ้มนะครับยังไงพี่ก็คุ้มนะครับพ่อเนียมวัดน้อยพี่นี่พ่อเนียมนะเป็นรูปหล่อตะกั่วถึงไหมพี่ก็มองออกนะครับตะกั่วถึงพ่อเนียมวัดน้อยกับพี่นะเป็นรูปหล่อส่วนมากเราเจอเป็นพวกพิมพ์พระประธานเล็กประธานใหญ่งมน้ำอ้อยนะครับประมาณนั้นนะอันนี้เป็นรูปหล่อท่านเลยพี่เก่าถึงยุคแน่นอนเอา300เช้าเช้าผมจัดให้300 บาทนะครับ300 บาทพอนะครับในชุดรอบเช้านะครับแล้วผมก็ไปได้เหรียญนี้มาครับพี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองครับพี่นะครับเขากบเหรียญแท้นะครับ ไอ้เจ้าของบอกอะไรรุ่น2รุ่น3รุ่นอะไรนี่แหละนะครับผมจำชื่อรุ่นเขาไม่ได้พี่แต่เหรียญแท้แน่นอนเกล็ดก็ดีขึ้นเลยเนี่ย เอา300พ่อทองเขากบนครสวรรค์นะ300 บาทนะครับ300ก็หลวงพ่อเดิม นะครับนี่ผมจัดให้นี่ไม่ใช่พระธรรมดานะพี่นะออกหัวหวายพี่ดูหน้าได้เลยเนี่ยดูหน้าเนี่ย คือเหรียญอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่เหรียญถอดนะไม่ใช่มีทั่วไปนะ นะครับแค่พื้นผิวก็82แล้วพี่ เนี่ยแค่ผิวแบบนี้เนี่ยดูผิวเห็นไหม ผิวออกมาขามเปียกออกส้มๆออกอมแดงๆอย่างเงี้ยนี่คือผิว82นะเชื่อมเดิมเห็นไหมไม่ได้แกล้งเชื่อมนี่เชื่อมเดิมๆของเขาห่วงก็จะเล็กนะครับเชื่อมเดิมเลย เอา500 บาทนะครับเหรียญหล่อโบราณเนี่ยพี่แนวเหรียญนี้จะเป็นของหลวงพ่อเงิน เห็นไหมเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินครับพี่ องค์นี้น่าจะเป็นของ ได้เป็นของวัดห้วยเขน เอา300วัดห้วยเขนแล้วก็ได้ไปได้นี่ของหลวงพ่อเดิมมานะเหรียญแม่ครัวไหมเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยเป็นเหรียญเล็กพี่เขาซีนเก็บไว้อย่างดีเลยนะ ดูตัวหลังเป็นตัวยันพุทธซ้อนอะ เอา300พี่ท่านใดอยากได้ไว้บูชาเหรียญเล็กๆลูกเด็กเล็กแดงแขวนได้นะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นของ หลวงพ่ออะไรหลวงปู่หมุนไหมเนี่ย ปู่หมุนเขาแดงหรือพ่ออะไรนะเป็นบางทีผมก็อาจจะลืมชื่อพี่แต่เป็นพระสายใต้ผมจำได้ 100% นะครับจำมาได้แค่นี้เนี่ยเป็นพระสายใต้ผมจำได้ 100% ครับพี่ช่อเดิมด้วยนะครับเป็นพระพิมพ์หูกลางๆเงี้ยนะครับยังไงก็สายใต้ เอา300บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อกล่อมนะครับหลวงพ่อกล่อมวัดปากกระพีใช่ไหม นะครับวัดปากกระพีอุตรดิตถ์อะนะครับพ่อกล่อม นี่เข่าบวงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเนื้อแบบนี้เลยพี่เอา300พ่อกล่อมวัดปากกระพีพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับของผมชัดเจนจริงนะพี่พิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะพ่อกล่อมวัดปากกระพีนะครับ แล้วองค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระนะครับเป็นพระปิตาครับพี่นะครับออกโซนเนื้อแร่เห็นไหมจะประกายระยิบระยับเลยโซนเนื้อแร่ เนี่ยโซนเนื้อแร่เนี่ยแล้วพี่ดูตัวยันนะ อันนี้เนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่นะครับ นี่ เดิมๆเอา ปิดตานะนับเนื้อแร่สายใต้แน่นอนเอา500ปิดตาเนื้อแร่น่าใช้พี่นะเป็นอะไรที่น่าใช้เลยล่ะแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อปาน แล้วองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานเนี่ยพี่คุดปีกแข็ง เอา300คุดปีกแข็งนะพี่นะครับแล้วเนื้อดินนี่เก่าเก่าเก่าแน่นอนพี่ไม่ใช่เนื้อส้มๆใหม่ๆนะ300 บาทนะครับถือว่ายังใช้คำว่าแบ่งปันกันได้นะครับยังใช้คำว่าแบ่งปันได้อันนี้เขาว่าเป็นแหวนพิรอดที่พี่ใช้หางช้างนะเป็นเครื่องรางชนิดใดชนิดหนึ่งเลยนะ ซึ่งเป็นหางช้างนะครับอาจจะแบบว่ากันขุนใสกันลมเพลลมพัดนะครับลองพิมพ์เข้าไปดูได้พี่อันนี้คือเขาเรียกมานะ คือโคตรเดิมเลยนะครับเป็นแหวนหางช้างเอา500นะครับเขาใช้หางช้างพี่นะครับลองเข้าไปดูนะพุทธคุณท่านนะครับลองเข้าไปดูได้แล้วก็เหรียญนี้ครับพี่ เหรียญนี้เป็นของนนทบุรีนะครับผมจำชื่อพระไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเหรียญนนทบุรีครับพี่หลังอุนะครับผมเคยเข้าไปให้ชมอยู่นะ นะครับบางทีเราก็ลืมนะครับไม่ใช่หรอกบางทีเราก็ลืมผมเอา300นะครับบางทีผมลืมนะครับแล้วก็วัดเกตเนี่ยดูอย่างองค์นี้เนี่ย องค์นี้ก็พระสวยนะครับไม่ใช่พระฟอร์มธรรมดาทั่วไปนะพี่ดูเนื้อดิเห็นไหมไอ้คราบใสๆคราบแคลไซต์เขาผุดออกมาจากในเนื้อพระนะ นะครับเป็นคราบแคลไซต์นะครับแล้วมีคราบรักเห็นไหมเขาลงรักไว้นะองค์เนี้ยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะเขาลงรักไว้นะ นะครับสำหรับองค์นี้ผมเอา สำหรับองค์นี้นะ300นะครับวัดเกตเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพระอู่ทองพี่นะเป็นพระอู่ทองท้องช้างอันนี้เป็นพระที่ดูง่ายดิ นี่บัวขึ้นมาเป็นเล็บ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 เลยพี่นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระกุนะ องค์นี้พี่ๆไม่ควรพลาด แล้วถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะองค์นี้พี่ๆไม่ควรพลาดอ่ะ คือพระสวยเนี่ย300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็หลวงพ่อเนียงนะครับเนี่ยพี่นะครับเปียกทองเดิมๆมาเลยพี่เหรียญห่วงเชื่อมด้วยขอบกระบอกด้วย เห็นไหมขอบกระบอกแถมเหรียญห่วงเชื่อมอีกด้วย2468นะครับ นี่ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะ2468นะครับ เอาไป500 บาทนะครับพี่จ๋าอันนี้เหรียญเดิมนะครับไม่ใช่เหรียญแบบชุบมาใหม่นะเหรียญเก่าจริงพี่ถึงยุคแน่นอนเอาไป500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นไพลีพินาศ นับเหรียญไพลีพินาศ2495โอ้โหพี่เส้นขนแมวกระจัดกระจายเลย นะครับเอา300ไพลีนะครับไพลีคือแบบแบ่งจริงๆพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นเหรียญหนุมานแบกอัครสาวกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญหล่อโบราณครับพี่ นะครับซึ่งเหรียญนี้การหล่อโบราณของเขานะครับคราบเบ้ายังคงอยู่นะครับธรรมชาติเหรียญเนี่ยแม้หูเหรียญเอ่ยอะไรเอ่ยคือครบถ้วนจริงพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เป็นอันนี้เป็นปกนะครับเป็นปกจิ๋วนะพี่ เอางี้ว่าปกวัดท้ายตลาดหรือจะเป็นวัดไหนใครรู้ที่ก็เอาไปพี่แท้นะครับเอา300เช้าเช้านะครับเช้าเช้าแล้วก็เต่าอันนี้เต่าพ่อเงินเนื้อเขียวเลยเนี่ย นี่คือเนื้อสากลนิยมนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนี่นะนี่เนื้อสากลนิยมนะครับออกเขียวแบบนี้เลยพี่ นี่คือเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อตามที่เขาเล่นกันนะครับลองแคปไปดูได้พี่เนื้อนี่จริงหรือเปล่าอันนี้เสียดายแค่มีรอยชำรุดแหว่งนิดเดียวนะครับที่เหลือเป๊ะ นะครับที่เหลือนี่เป๊ะเอา500นี่ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะพี่นะหนุมานจับเข่า หลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะพี่ พ่อสุนนะ บอกแล้วว่าเนื้อพระเดิมแน่นอนนะครับหลวงพ่อสุนวัดสารากุล เอา900 บาทนะครับนี่เก่าเก่าแบบเก่าค้ากรอบอ่ะ พ่อสุนวัดสารากุล เก่าค้ากรอบเลยพี่900 บาทนะครับ900แล้วก็องค์นี้เป็นพระนอนครับพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นของพระครูสั่งไหม นะครับน่าจะเป็นของพระครูสั่งวัดอินนะเพราะว่าหนึ่งคือเนื้อเขาจะอยู่ในโซนหลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่ภูพระครูสั่งนี่จะอยู่ในเนื้อโซนเดียวกันนะครับจะเป็นเนื้อโซนที่ละเอียดออกสะอาดสะอาดหน่อยนะครับพี่ดูดิ เห็นไหมเนื้อโซนละเอียดออกสะอาดสะอาดแล้วเนื้อขาวจั๊วเลยนะ แล้วพระนี่เก่าจริงพี่เลี่ยมเดิมเห็นไหมไม่มีการแกะ300นี่นะครับพิมพ์ปางสายญาติ300 บาทนะครับพ่อโตบางกระทิงครับพี่ไอ้จริงๆปางมารวิชัยแบบนี้เป็นปางที่ดูง่ายนะ นะครับปางมารวิชัยแล้วพี่ดูเนื้อดินก็ได้นะครับเป็นปางที่ดูง่ายนะ คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย เห็นไหมไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับพี่ เอา900 บาทนะพ่อโตบางกระทิงแล้วก็เหรียญเนี่ยพี่นี่เหรียญข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ข้าวหลามตัดเนื้อแบบโอ้โหเนื้อยังแจ่มมาดูดิ พามได้เดิมดีพี่นะครับมาพร้อมห่วงเขาด้วยนะพี่ดูห่วงดิห่วงไม่ได้ว่าเอามาใส่ใหม่ใช่ไหมเนื้อโลหะเดียวกันเลย นะครับเนื้อโลหะเดียวกันเลยพี่เขาเลี่ยมเก็บไว้นะพี่นะเอา300 บาทนะครับปู่เอี่ยมแล้วก็เทวรูปช้างนะครับอันนี้เป็นเทวรูปเนื้อสำริดเงินนะเทวรูปเลยนะ นะครับไม่ได้มีแบบรอยตะเข็บรอยอะไรเลยนะครับอันนี้คือปั้นหุ่นเทียนเลยพี่นะครับทีละองค์ทีละองค์เลยพี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ เอา500 บาทเดี๋ยวพี่นะครับเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อโอ้โหพี่ดูหลวงพ่อฉุย ผมไม่มั่นใจ1 2 3อะไรของเขาเนี่ยนะครับเราแยกไม่เป็นนะครับแต่พี่ได้เดิมแน่ เอา500 บาทนะครับพ่อฉุย เหรียญโคตรเดิมเลยพี่นะครับคือเหรียญเดิมมาก500 บาทนะครับพ่อฉุย สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลย พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ นะครับพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเลย นะครับพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาตินะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง อยู่ในกรอบสแตนเลสนะ 300 บาทนะครับนางครับพี่นะครับโอ้โหดูนางเนี่ย เอาดูความแห้งดูเนื้อนางพญานะครับพี่ดูความแห้งแล้วพี่ดูเนื้อดิ ไม่ใช่ทั่วไปแน่นอน เอา500 บาทพี่นางพญาพิษณุโลกนะครับเอาไป500นะครับเอาไป500แล้วก็องค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับสามชายใหญ่ครับพี่นะครับรอยเดือดด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นเทียนนะพี่นะ ที่มีเขาได้ละเม็ดผดเม็ดเดือดนะพี่นะรอยย้อยของเนื้อหามวลสารนะครับการเข้าหุ่นเทียนแบบไม่แน่นนะครับก็อาจจะมีรอยเปรอะนะครับรอยเปรอะรอยเม็ดผดเม็ดเดือดนะพี่นะเอา300 บาทแล้วกัน สามชายใหญ่นะครับสามชายใหญ่แล้วก็ องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นขุนแผนนะครับหลังจักรนะพี่นะนะครับขุนแผนหลังจักรครับพี่นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาว เนื้อโลหะชัดเจน พ่อโบยวัดมะนาวเนื้อโลหะชัดเจนเอา900 บาทนะครับพ่อโบย900องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้น่าจะประมาณแบบสมเด็จปี95นะครับสมเด็จเผานะครับปี95ดูเนื้อโดยประมาณนะครับเพราะว่าพระแท้ แล้วดูเนื้อโดยประมาณครับพี่แนวหลังแบบกระดานแผ่วๆคลาสสิกสุดๆเอา300แล้ว300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะหลวงพ่อมุมโอ้โหนี่เนื้อแบบเห็นไหมเนื้อธรรมชาติเลยอะหลวงพ่อมุมนะ นะครับหลวงพ่อมุมนะเนื้อธรรมชาติเลยพี่นะครับเอา พ่อมุมเอา300วัดปราสาทเยอ300 บาทนะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้น นะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะพี่นะเป็นพิมพ์ปั้นออกวัดปากทะเลครับพี่ ถ้าเนื้อทรงนี้เนื้อสไตล์นี้นะครับไม่จัดได้ยังไงแล้วพี่ดูเนื้อดิ เนื้อทรงนี้สไตล์นี้เอา300 บาทนะครับขุดสระใหญ่นะครับพี่จ๋าขุดสระใหญ่ เห็นไหมขุดสระใหญ่กับพี่นะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับขุดสระใหญ่นะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว300 บาทนะครับเราก็เหรียญนี้ครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อจุ้นนะครับเหรียญหลวงพ่อจุ้นที่ไหนนะครับเป็นเหรียญหล่อสองหน้านะครับอาจจะเป็นสายราชบุรีหรือเปล่า300 บาท นะครับ300แล้วก็สมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ปรกโพวัดอันนี้เป็นกรุบางขุนพรหม ปกโพ บางขุนพรหม เห็นไหมนี่คือปกโพนะบางขุนพรหม900 บาทนะครับปกโพบางขุนพรหมแล้วก็องค์นี้หลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่นะครับเนื้อออกสำริดนะ เนื้อออกสำริดนะครับดูดิหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่ เรียมเงิน นะครับเรียมเงินแบบดูง่ายเลยนะหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลเอา900 บาท นะครับ900 บาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นองค์นี้เลย เนี่ย โอ้โหไพรีพินาศมีพิมพ์เล็กหายากนะครับไม่เจอหรอกเนี่ยดูง่ายด้วย เอา900 บาทนะครับไพรีพินาศพิมพ์เล็ก แล้วก็องค์นี้ลพบุรีพี่น้ำยาขุนพล ลพบุรีจ๋า นะครับยอดขุนพลลพบุรีเนื้อตะกั่วสิมแดง โอ้โหเนี่ย ยอดขุนพลนะ ลพบุรีเนื้อตะกั่วสิมแดง อันนี้ยอดขุนพลนะพี่นะลพบุรีนะเอา900 900แล้วก็โอ้โหเนี่ยองค์นี้เนี่ยพี่เส้นได้นะครับองค์นี้เส้นได้เป็นบางขุนพรหมนะพี่เส้นได้ใหญ่บางขุนพรหม ไม่เจอหรอกพี่แนวหาไงก็ไม่เจอไม่มีนะครับเพราะไม่มีเป็นพระบ้านทั่วๆคือทั่วไปไม่มีพี่เนื้อทรงนี้สไตล์นี้นะ เนี่ยที่ดูง่ายแบบนี้นะไม่มีอีกแล้ว เอา900 บาทนะครับ แล้วก็ชีราเจ้าพี่อันนี้เป็นชีราอินโดจีนนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าศิลปะในการแต่งของเขาเป็นแต่งแบบชาวบ้านใช่ไหมไม่ใช่เชิงช่างนะเนี่ยเป็นการแต่งแบบช่างชาวบ้านน่ะดูการแต่งเนี่ยนี่พระหูพระเดิมเลยนะ อินโดจีนครับพี่แล้วแต่งแบบนี้ไม่ได้มีเกลื่อนกาดนะครับไม่ได้มีแบบทั่วๆไปอ่ะ900 บาทนะครับไม่มีเกลื่อนกาดไม่ได้มีทั่วไปครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เฮียงวัดป่า นะปิดตาหลังแบบครับพี่นะครับองค์นี้นะ สะดือใหญ่หรืออะไรสักอย่างที่พิมพ์เขาเรียกกันนะ หลวงปู่เฮียงเอา900 บาทนี่พระแท้นะพี่ ปู่เฮียงนะครับ ดูด้านหลังพี่น่าจะมองออกนะครับเชื่อได้ว่านะครับพี่น่าจะมองออก900 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเนียมครับพี่นะครับมีรูปหล่อท่านแล้วนะครับนี่คือปลูหนังของท่าน นะครับนี่คือปลูหนังทองยังบางๆแบบระยิบระยิบระยิบอยู่เลยพี่ พ่อเนียม นะครับพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีพี่เป็นพิมพ์ปลูหนังดูคราบทองเลย ขอบยังเห็นอยู่เลย ด้านหลังก็ยังเห็นอยู่เลยพี่นะครับพระเก่าจริงนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเอา900 บาทนะครับสำหรับปลูหนังหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีนะ900 บาทนะครับแล้วก็พระรอดอันนี้เป็นพระรอดแบบดูดิเก่าถึงยุคเลยพี่อันนี้นะเป็นพระรอดครับพี่ นะครับมหาวันดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูรอยปิ้นดูปีกดูความเก่า900 บาทนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นะครับเป็นเนื้อสำริดครับพี่นะครับฐานสูงผมดูน่าจะเป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะครับพี่ดูเนี่ยพระศกเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมเป็นเม็ดบัวลอยแปะไว้เลย นะครับเป็นเม็ดบัวลอยแล้วด้านล่างนี่น่าจะมีรอยจานด้วยเนี่ยผมเอียงให้ดูเนี่ยเห็นไหมดูรอยเห็นไหมด้านล่างน่าจะมีรอยจานด้วยเอา900 บาทนะครับสำริดครับพี่ ออกแดงเลย900 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ